แบบเปรี้ยวๆไหมคะพี่
เปรี้ยวมีระกำครับ
อ่ะระกำค่ะ แต่ไม่ระกำใจ
เออ โย
ฮะ
ข้าวโพดอย่ากินนะ
ทำไมพี่
ไม่อร่อย
จริงเหรอพี่เอาถั่วดำไหมพี่
อืม
อ่ะพี่แล้วคราวนี้ว่าอย่างที่สร้างบ้านมาเนี่ยมาเพื่อที่ให้เป็นสตูดิโอโดยเฉพาะหรือว่ายังไงคะ
เป็นบ้านอยู่อาศัยจริง
อืมอยู่ด้วย
ๆอือหือ อยู่อาศัย
ถ่ายการด้วย
อือหือ
เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากจากของรายการของเราจะเห็นว่าห้องนี้ก็เดี๋ยวจะมีครูแอนนะคะพี่แอนนะคะคุณหลง
อือหือ
มาถ่ายต่อพี่รู้จักพี่แอนปะคะ
ใช่ แอน เป็นกิ๊ก
อืมจริงๆใช่ไหมคะไม่ไม่ไม่รู้จักกัน
เป็นกิ๊ก ไม่รู้จักกัน
หรอไม่เขาเคยพูดถึงพี่ด้วยนะ
พูดว่า
เขาบอกพี่เป็นคนใจดี น่ารัก สุภาพ
พี่เป็นคนใจดี เห็นพี่จะไม่เชื่อได้ไง เพราะว่าพี่ปฏิบัติกับลูกน้องอย่างออย เมื่อกี้เห็นยัง
อืมค่ะเห็นแล้วอ่ะ
ใจดีไหมล่ะ
อืม
พี่เป็นคนเอื้ออาทรต่อเด็ก
ไม่เพราะว่าพี่โยเห็นแสดงการแสดงของพี่ไม่เป็นการเป็นเป็นอะไรที่ไทยมากเลยพี่เหมือนเรื่องนางทาสอะไรอย่างเงี้ย
ใจดีมาก
พี่ต้องบอกได้เลยว่ากับเด็กๆพี่ออยมานี่ดิ
เอาอีกแล้ว
พี่จะชอบจะดูแล
เอาเลย
เอาอีกแล้ว
เด็กอย่างดีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
<coughs> ออย
อืม
นวดเท้า
อืมนี่คือวิถีชีวิตของพี่ของพี่ อันนี้คือ
พี่ยังไม่เรียกไอติมหนูเลยอะ
ดูคือที่เดินมาไม่ใช่อะไรเดินมาถามว่าทำไมไม่เลี้ยงไอติมหนูเลย
มันเดี๋ยวนี้มันคล่องละ ต้องติดสินบนมันก่อนถึงจะใช้มันได้
อืม อ๋อโอเคค่ะพี่
น้องทีมงาน
อะไรคะ
น่ารัก นี่เด็กจุฬา
อ้าวเหรอคะอืม
ขยันมาก เรียนจบได้เกียรตินิยม
เป็นไงคะจริงๆแล้วพี่บอมนี่เขาเป็นคนที่ใจดีอย่างหรือเปล่าคะ
มันก็ตลกตลกดี
อันนี้คือปกติหรือเปล่าคะ แล้วพี่เขามีแบบผิดปกติไหมคะ
ผิดปกติเหรอ
มีไหม ผิดปกติ
เงียบเลยอ่ะพี่มันเรามาดูมุมบ้านพี่ดีกว่าพี่มีพี่เลยสร้างอะไรคะนี่ชิงชงชิงช้าอะไรคะพี่ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กำลังจะเป็นหอระฆัง
อืม
อีกไม่นานก็จะเสร็จ
อือหือ
หอระฆังนี้ก็เอาไว้สั่นระฆังตอนเวลาเรามีเทศกาลอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในบ้านเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จัก เอ๊ะพี่เฮดไปไหนเนี่ย นี่คนนี้สำคัญมากเพราะว่า
เป็นคน
จริงๆเราจะออกอัลบั้มคู่กัน
อ่าฮะ
ฉายาจำไว้นะ
ค่ะ
เฮดกับทอม
อันนี้นี่คือ
อันนี้คือเป็นช่างที่ทำงานบ้านนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีกล้องหน่อยครับพี่เฮด
สวัสดีครับ
นี่
เรื่องติมแล้ว
นี่ทานไอติมอะไรครับผมไอติมรสอะไรครับ
เอ่อมานิลาครับ
วานิลาเห็นไหม
อืม
เราอยู่กันด้วยความสุข ช่างทำงานด้วยความสุข นี่พี่นี่พี่พี่เฮดนี่ก็เหมือนเป็นช่างส่วนตัวเลยช่วยทำ
แล้วห้องนี้พี่
ฮะ
นู่นทำนี่ บอกให้ทำอะไร ตอนนี้ทำอะไรในบ้านผมนะครับ
อ่าชั้น ชั้นวางของ
ชั้นวางของเดี๋ยวเราจะเห็นในในบ้านนะ
อืม
ครับ
อืมแล้วตอนนี้พี่เตรียมห้องไว้ทั้งหมดกี่ห้องคะเนี่ย
นี่ยังทำต่อไม่เสร็จ ตอนนี้ตรงนี้ส่วนของบ้านบอย
อืม
แต่ว่าส่วนของสนามเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
อือหือ
ตรงนี้เป็นระฆัง หอระฆัง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะทำเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะ
ค่ะ
ทรงนี้แบบอังกฤษ
อ่าใช่ฮะ
อ่ะฮะจริงๆแล้ว
ต้องมีภาพโป๊มีติดข้างในด้วยแล้วเบอร์โทรศัพท์ด้วยพี่
ที่จะเป็น ใช่
ใช่ไหม
ที่จะเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะเพราะว่าต้องการให้มันเป็นโคมไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่องไฟสว่างมันจะได้เป็นพ็อปอยู่จะเป็นโคมไฟเฉยๆมันก็จะดูไม่สวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำพ็อปมาเพื่อให้เป็นโคมไฟสว่างๆเก๋ๆซะงั้น
อ๋อ ค่ะ อันนี้จำได้เลยทีวีนี่มีขายที่ไหนคะพี่นี่โฮมโปรป่ะคะ
อ๋อ
ทีวีอะไร
ของหลายอย่างใช้ของโฮมโปรนะ
อ้าว
ต้องบอกว่าเป็นใกล้ชิดกับท่านท่านท่านผู้บริหารโฮมโปร
อือฮึ
แล้วพนักงานโฮมโปร
อือฮึ
หลายอย่างโฮมโปรก็ให้ความกรุณาเรา
อืม
ลดราคาให้บ้างหรือว่าต้องบอกว่าดีไซน์ของหลายอย่างในโฮมโปรเนี่ยค่อนข้างทันสมัย
อ่าใจไม่พอดีว่าเห็นทีวี
เรียกว่าได้เยอะ
ทีวีเครื่อง
ทีวีเครื่องนี้
เนี่ยแอล
เครื่องนี้
จี ก็จากโฮมโปร
อืมใช่ค่ะ
แต่เครื่องนี้เขาไม่ได้ลดอะไรให้ เขาไม่ลดให้ก็จะไปโฆษณาอะไรเขามาก
<laughs> แล้ว
อันนี้ก็เป็นห้องออฟฟิศก็คือว่า
อือฮึ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นป่ะคะ
ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าซินอ่านว่าสินเจริญสินเจริญ
เขียนว่าอะไรคะ อืม
นี่ก็เป็นพี่ศักดิ์กับลุงจูซึ่งทำทุกอย่างในโลกนี้
อืม
ก็พี่ศักดิ์ก็ ช่างเขาวันนี้ก็อาจจะงงๆมั่งตอนนี้พี่ศักดิ์ก็ทำตั้งแต่ช่างไม้ทำทาสีทำปูนทำเหล็กทำฝ้าขาดอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ต่อไปให้แกทำไฟ
อ่ะ แล้วอย่างตอนนี้ค่ะอย่างอย่างพี่บอม
แล้วแล้วจะมีนี่นะ
อะไรฮะ
ตกตอนเย็นทำอาหาร
จริงเหรอคะ
ช่างที่นี่
ทำทุกอย่างจริงเหรอคะ
ลุงจูทำทุกอย่างนะครับ ตกตอนเย็นแกก็ย่างเนื้อกินกัน
และนี่อย่างวันปกติเนี่ยส่วนใหญ่พี่จะอยู่ที่บ้านหรือว่า มีงานเข้าตลอดเวลาคะ
ตอนเย็นๆเนี่ยนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเป็นงานอีเวนต์เป็นคอนเสิร์ตบ้างเล็กๆเมื่อวานก็ไปถ่ายหนังสือมาเล่มหนึ่งมันก็จะมีงานอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึอือฮึ
พรุ่งนี้ไปถ่ายอาจจะไปถ่ายรายการมาสเตอร์คีย์
อ่าฮะ
วันศุกร์ไปเล่นดนตรีที่บาร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มีสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วมีอัดรายการที่บ้านเราด้วย
อ่าพี่จำ
งานค่อนข้างหลากหลาย
งานงานหลักแล้วคราวนี้งานไหนที่จริงๆแล้วที่พี่รู้สึกว่าพี่โปรดปรานมากที่สุด
มีความสุขที่สุดเหรอ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าทำจัดวิทยุทุกเช้าอ่ะกับทำรายการของตัวเองก็คือ
อือฮึ บอกได้ค่ะจากวิทยุที่ฉันเรียกอะไรคะ
ขึ้น หนึ่งร้อยสามจุดห้า เอฟ เอ็ม วัน นะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันค่ะกับรายการฮะที่เจริญเชิญค่ะ
สินเจริญเชิญแขก
เพราะว่าเราเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นแฟนรายการ
อืมขอบคุณครับ
อืมแฟนรายการชอบมากค่ะพี่ชอบมาก
โย เป็นเกียรติฮะ
ค่ะ อ่าหนูก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาพี่ <laughs> แล้วแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่สินเจริญจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรพี่มีมีวางโปรแกรมไว้หรือเปล่าคะว่าพี่จะทำคอนเสิร์ตหรืออะไรขึ้นมา
วางเมื่อเพิ่งคุยกับน้าเน็กน้าเน็กมาหาเมื่อวันจันทร์นี้เอง
ค่ะ
ว่าจะให้น้าเน็กช่วยคิดช่วยทำคิดว่าจะเป็นสิ้นปี
ค่ะ
หลังจากที่เราจัดไปแล้วเมื่อเกือบสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ตอนนั้นทำกันก็มีพี่โน้ตมีมาริโอมีใครมาช่วยกันเยอะแยะเป็นมหากรรมกันไป
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็หลังพักเหนื่อยได้เกือบสองปีแล้วก็จะเริ่มตอนสิ้นปีนี้
อือฮึ
บังเอิญว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเพราะว่ากำลังยุ่งกับเรื่องบ้าน
อือฮึพี่ตั้งใจไว้ว่าอีกเมื่อไหร่จะเสร็จกันเนี่ย
เนี่ย ต้องถามทางด้านพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ครับ
ครับ
อ่าอีกอีกเมื่อไหร่ถึงจะเสร็จครับ
ประมาณอีกปีครึ่งครับ
อีกเพลง
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะเราเราไปค่ะ
ตายแล้วเข้าไปทางบ้านบอก
โอเคค่ะเราผ่าน
ที่มา
เห็นบอกว่าเดี๋ยว
อันนี้เป็นคำตอบจาก
เป็นคำตอบคำตอบเราเราเดินหนีทันทีเลยค่ะเขาบอกว่าอีกปีครึ่งเราหนีเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซนบ้านนะก็นี่ก็เป็นช่างเหล่านี้เช่นกัน
อืม
ทุกคนก็ช่วยกัน
ไอติมไอติมดีมากเลยค่ะยังไม่ละลายค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นโซนบ้านพี่บอม
อันนี้คือบ้านของพี่บอมใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเราแบ่งแบ่งบ้านกันยังไงคะพี่
บ้านพี่บอมโซนนี้
อือฮึ
บ้านบอยโซนกลางแล้วก็ที่เราถ่ายรายการที่นั่นเป็นบ้านเบิ้ล
ค่ะ อ๋อ
ใช่ บ้านหลังนี้ก็จะเต็มไปด้วยของสะสม
ค่ะ
มากมายเหล่านี้
อืม โอ้โห
เยอะนะ
เยอะค่ะเยอะ
อ่ะลองอินเสิร์ตไป
อ่า โอ้โห พี่คะหนูไม่กล้าเหยียบกลัวมันแตกอ่ะ
เหยียบเถอะขอร้อง
ได้ใช่ไหม
เหยียบหนัก
เหยียบได้ใช่ไหมพี่ อู้ คือว่าคุณผู้ชมคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ๆมันหนามาก
อ่ามันจะเป็นเป็นเหมือนกับรถโบราณใช่ไหมพี่เป็นรถเป็นโครงรถของเล่น
ใช่ ของโบราณเก็บไว้
อ่าของโบราณเก็บไว้ ในบ้านนี่ทำไมพี่ถึงถึงวางรูปแบบให้ออกมาเป็นมีแต่ของเล่นทั้งนั้นเลยอะคะ
มันไม่ได้วางรูปแบบหรอกครับมันเราสะสม
อ่ะฮะ
พี่บอมสะสมของเก่าแล้วก็สะสมทั้งของ
อือฮึ
ของเก่าเนี่ยมันจริงๆมีสองแบบนะเป็นวินเทจแบบยุโรปกับของเก่าแบบไทยๆ
ค่ะ อือฮึ อ่ะฮะ
รวมถึงของสมัยใหม่ที่เป็น modern ก็สะสม
อืม ค่ะ
อะไรที่มันอยู่ในเทือกของสะสมเราสะสมหมดนั่นคือตัวตุ๊กตาตุ๊กตานี่น่ารักทีเดียว
ค่ะ อือฮึ
แผ่นเสียงวิทยุเก่าๆอ่ารูปภาพเก่าๆหรือแม้กระทั่งเวลาเราไปทำงานเมืองนอกเนี่ยอันนี้ได้มาจากซิดนีย์
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้วตรงไหนตรงนี้พี่จะใช้เวลาว่างมากที่สุดจะตรงบริเวณแถบนี้หรือเปล่ากับกับเวลาที่อยู่บ้านนะคะ
ใช่
ค่ะ
นี่แหละคือที่ที่เรานั่งสังสรรค์คิดงานทำงาน
ค่ะ
ตกกลางคืนอาจจะนั่งมีการนั่งจิบเครื่องดื่มกับเพื่อนๆในมุมตรงนู้นบ้าง
อือฮึค่ะ
นะครับพอมองออกไปเห็นธรรมชาติเห็นต้นมงต้นไม้
ค่ะ
กลางวันก็เนี่ยนั่งคิดงานทำงานหรือแม้กระทั่งทานอาหาร
ค่ะ
ก็อยู่ในมุมนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นมุม เฉพาะส่วนหนึ่งในบ้านพี่บอมเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไหนๆทางรายการของโยและต่อมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พี่บอมจะพาไปดูในมุมที่บางมุมที่ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
อ่า
แล้วก็พาไปเจอบุคคลที่ต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยปรากฏตัวที่ไหน
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
ไม่มีค่าตัวให้เขาก็ไม่ค่อยปรากฏตัว
ตายแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่จะพาไป
ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปใช่ไหมคะพาไปพบใช่ไหมคะ
ใช่พาไปพบเขาเลย
อืม
นั่นคือภาษาภาษาทางการที่เรียกว่า โย บุพการี
อ๋อ คนนี้นี่ไม่ได้เลย
บุพการี
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาที่บ้านสินเจริญ
ครับ
จะต้องมาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ของที่บ้าน
ใช่ครับ
อ่าถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคนนี้นี่คือคนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านจริงๆใช่ไหมคะ
ใหญ่ที่สุดของบ้านครับ อันนี้ก็ต้องเดินผ่านศิลปินคู่ผมอีกครั้งหนึ่ง
เฮดกระท่อม
เราพี่
กระท่อม
พี่เฮดกระท่อม
กระทั่งฉายาฮะ
ฉายา
เพื่อชีวิตเล็กน้อย
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราออกมาในโซนแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเรากำลังจะเข้าไปในโซนที่แบบเป็นสุสัดส่วนของ